นิกเกะสองคนซึ่งกำลังสำรวจโรงงานร้างแห่งหนึ่งบนพื้นผิว เป็นที่น่าเสียดายที่โรงงานแห่งนี้นั้นดูจะไม่มีอะไรมีค่าพอจะเก็บกลับไปได้เลย เมื่อทั้งคู่กำลังจะเดินทางกลับจู่ๆโทรศัพท์ของนิกเกะคนหนึ่งก็ส่งสัญญาณขึ้นมา พวกเธอไม่ได้เอะใจอะไรและรีบเดินทางต่อ แต่หารู้ไม่ว่า มีสิ่งหนึ่งได้แฝงตัวไปกับโทรศัพท์เครื่องนั้นไปเสียแล้ว หลังผ่านวันวาเลนไทน์มาได้ สองถึงสาม วัน ที่ห้องผู้บัญชาการ นิกเกะในชุดเมดสี่คนกำลังเถียงกันยกใหญ่ว่าผู้บัญชาการจะเลือกใคร ซึ่งต่างคนต่างไม่มีใครยอมกัน และในตอนนี้ทั้งห้องเต็มไปด้วยเสียงเอะอะโวยวาย โดยจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายนี้ เกิดขึ้นในวันวาเลนไทน์แสนธรรมดาวันหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเวลาก่อนที่เทศกาลวาเลนไทน์จะเริ่มต้นขึ้น เอ็ดได้ขอร้องให้ผู้บัญชาการไปดูแลสาขาหนึ่งของเมดคาเฟ่ เมื่อเดินทางมาถึงสาขาที่จะต้องดูแล ก็พบกับแมสแองเกอร์และก็ซิน ซึ่งทั้งสามจะเป็นพนักงานของเมดคาเฟ่สาขานี้ พวกเธอดูจะแต่งตัวด้วยชุดเมดที่ดูจะแตกต่างไปจากปกติซะหน่อย โดยชุดที่แมสใส่ทำให้เธอออดิชั่นผ่านมาด้วยคะแนนอันดับหนึ่ง ส่วนแองเกอร์นั้นโดนแมสหลอกว่าจะพาไปทะเล เธอจึงแต่งชุดแบบนี้มา แต่กรรมการก็ให้แองเกอร์ผ่านเพราะว่าพุงน่ารัก และกรรมการที่ว่านั่นก็คือ ไพรเวตี้ แต่จริงๆแล้ว ที่นี่มีพนักงานทั้งหมด สี่ คน ซึ่งคนที่ สี่ ก็คือโทนี่ ที่ตอนนี้กำลังนั่งขดตัวอยู่ที่มุมห้อง เมื่อคาเฟ่เริ่มเปิดให้บริการ ทุกอย่างก็เป็นไปได้อย่างราบรื่น สาวๆทำงานกันได้อย่างดีไม่ได้มีอะไรผิดพลาด แต่จะมีอยู่คนหนึ่ง สาเหตุที่โทนี่มาเป็นเมดนั้น เพราะว่าเธอคิดว่าตัวเองคุยกับคนอื่นเก่งขึ้นแล้ว เลยอยากมาลองอะไรที่มันยากขึ้น และเธอก็ออดิชั่นมาจนผ่าน จนได้มาเป็นพนักงานเมดของที่นี่ ในขณะนั้น มีลูกค้าสองคนต้องการจะถ่ายรูปกับแองเกอร์ แต่โทรศัพท์ของพวกเธอคนหนึ่งดันเปิดไม่ติด เธอจึงขอฝากชาร์จโทรศัพท์ของเธอเอาไว้ก่อน เมื่อใกล้ถึงเวลาปิดร้าน ในระหว่างที่กำลังคุยกันจู่ๆก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ซึ่งน่าจะเป็นของลูกค้าที่ลืมไว้ เมื่อผู้บัญชาการกำลังจะเข้าไปตรวจสอบ ทันใดนั้น จู่ๆโทรศัพท์ก็ติดและสว่างขึ้น ปรากฏเป็นร่างโฮโลแกรมร่างหนึ่ง ซึ่งเจ้าโฮโลแกรมนั้นก็ได้แนะนำตัวว่า ตนเองเป็น เอ ไอ ผู้จัดการของโรงงานช็อกโกแลตที่ตั้งอยู่บนพื้นผิว โดยมีเป้าหมายที่จะช่วยให้สาวๆมีความสุขในวันวาเลนไทน์ แต่ว่าเจ้า เอ ไอ ตัวนี้ดูเหมือนจะมีสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เนื่องจากการโอนย้ายข้อมูลมายังอาร์คดูจะไม่ค่อยราบรื่นนัก ผู้บัญชาการจึงเสนอว่าจะขึ้นไปที่โรงงานบนพื้นผิว และช่วยหาวิธีซ่อมแซมให้ แมสแองเกอร์และผู้บัญชาการจึงเริ่มออกเดินทางในทันที หลังจากจอห์นนี่ได้รับการซ่อมแซมจนกลับมามีสภาพที่ดีขึ้น และยังสามารถกู้คืนข้อมูลที่เก็บสะสมเอาไว้ได้ ด้วยความช่วยเหลือของจอห์นนี่ ตอนนี้เมดคาเฟ่ก็เริ่มได้รับคำแนะนำแบบปากต่อปาก ทำให้ความนิยมเริ่มจะเพิ่มมากขึ้น สองสาม วันหลังจากนั้น ลูกค้าที่ร้านเพิ่มขึ้นอย่างมากจนแทบจะไม่มีเวลาว่างกันเลย ทุกคนทำงานกันได้เก่งขึ้นมาก แต่แล้วในสถานการณ์ที่ดูจะไปได้สวยก็จบลง เมื่อจู่ๆแมสก็ทำจานตกแตกและร้องออกมาสลั่น แมสเธอทำงานอย่างมีความสุขซะจนลืมไปว่าตัวเองเป็นโจรสลัด เธอกลัวว่าจิตใจในการใฝ่หาการผจญภัยของเธอจะเลือนหายไปแน่ ถ้าเธอยังเป็นอยู่แบบนี้ แมสจึงปรึกษากับแองเคอร์ถึงแผนการที่พวกเธอเคยเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้ แผนการที่จะเปลี่ยนให้ที่นี่กลายเป็นเมดคาเฟ่โจรสลัด หลังจากตกแต่งเมดคาเฟ่ใหม่ให้เป็นทีมโจรสลัด ทุกคนก็ดูจะ happy กันมาก ผู้บัญชาการจึงเสนอว่าอยากจะใช้ช่วงเวลานี้สร้างความสุขให้กับสาวๆ จึงให้พวกเธอแต่ละคนช่วยกันเสนอมาว่าต้องการจะทำอะไร ซึ่งโทนี่เสนอขึ้นมาว่าเธออยากลองทำเหมือนในเกมจีบสาวที่เธอเพิ่งได้เล่นไป จอนนี่เข้ามาช่วยในการแจกแจงบทบาทให้กับแต่ละคน โดยสาวๆจะได้แสดงเป็นบทบาทของตัวละครที่สร้างขึ้นมา ในระหว่างที่การเล่นแสดงสวมบทบาทดำเนินมาถึงจุดสำคัญ ที่ผู้บัญชาการจะต้องเลือกว่าจะลงเอยกับสาวๆคนไหน จู่ๆเฮมก็เดินเข้ามา เฮมแจ้งว่ามีคนร้องเรียนเรื่องเมดคาเฟ่ที่ถูกเปลี่ยนเป็นทีมโจรสลัด เธอจึงขอให้ทุกคนรีบจัดการเก็บกวาดทุกอย่างให้กลับสู่สภาพเดิมในทันที ในระหว่างนั้นจู่ๆก็มีข้อความจากมัสแตง ซี อี โอ ของเตตราไลน์ติดต่อเข้ามา มัสแตงแจ้งว่าเมดคาเฟ่ที่เอ็ดดูแล ตอนนี้สถานการณ์เกินจะควบคุมแล้ว และขอให้ผู้บัญชาการรีบไปที่นั่นโดยทันที เมื่อสถานการณ์สงบลง เอ็ดก็กล่าวขอบคุณผู้บัญชาการ หลังจากที่ผู้บัญชาการออกจากร้านมาได้ไม่นาน จู่ๆก็มีบางอย่างมาคลุมที่หัว ทัศนวิสัยตอนนี้มืดไปหมด ผู้บัญชาการกำลังโดนลักพาตัว รู้สึกตัวอีกที ผู้บัญชาการก็อยู่ในห้องของตัวเองซะแล้ว สาวๆที่รออยู่ก่อนแล้วตอนนี้เริ่มมีท่าทีแปลกๆ และค่อยๆขยับตัวเข้ามาใกล้ๆ ก่อนที่จะช่วยกันรุมจักกะจี้ผู้บัญชาการให้คายความลับออกมาให้ได้ ซึ่งสุดท้ายผู้บัญชาการก็พ่ายแพ้ และเผยความลับถึงที่ซ่อนของฐานทัพลับ ที่เขาก็เพิ่งจะรู้ว่ามันมีอยู่ ออกมาในที่สุด หลังจากผู้บัญชาการขำจนสลบไป พร้อมกับสาวๆที่กำลังสนุกได้ที่ จู่ๆจอนนี่ก็เข้ามาเบรกไว้ เพราะว่านี่มันเป็นฉากจบแบบ bad ending ชัดๆ หลังจากระดมความคิดกันอยู่นานก็ได้ข้อสรุปว่า ให้ทุกคนทำตัวตามปกติเหมือนที่พวกเธอเป็น เพราะว่านั่นคือทางที่จะนำไปสู่ฉากจบแบบ happy ending อยู่แล้ว หลังจากผู้บัญชาการตื่นขึ้นมาก็พบกับจอนนี่ที่รออยู่ จอนนี่ได้อธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง และบอกให้ผู้บัญชาการรีบออกไปพบกับ cutscene สุดท้ายของเรื่องราวนี้ เมื่อมาถึงก็พบกับเหล่านางเอกทั้งสี่คนของเรื่องราวนี้ที่กำลังรออยู่ สาวๆขอร้องให้ผู้บัญชาการพูดส่งท้ายฉากจบนี้ให้สมบูรณ์หน่อย ถึงนี่จะเป็นฉากจบที่ดูธรรมดาไปหน่อย แต่ก็เป็นความธรรมดาที่เปี่ยมไปด้วยเรื่องราวดีๆ ผู้บัญชาการจึงพูดออกไปว่า การผจญภัยแสนโรแมนติกของเราเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น